สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตนะคะ เป็นเรื่องเดิมที่เราเคยเรียนแล้วก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ จากนิยามนะคะ ลำดับเลขคณิตก็คือลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นผลต่างนี้ว่าผลต่างร่วม ถ้าภาษาธรรมดาของเราก็คือง่ายๆก็คือเวลามีลำดับเลขคณิตนะคะ เอาพจน์หลังลบพจน์หน้า อย่างเช่นเอาพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่ง เอาพจน์ที่สามลบพจน์ที่สอง แล้วได้เป็นค่าคงตัวค่าหนึ่งที่เท่ากันทุกๆคู่ที่เราลบนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ จากนิยามเนี่ยให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ จะเป็นลำดับเลขคณิตก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว d ที่ เอ เอ็น บวกหนึ่งลบ เอ เอ็น เท่ากับ d ก็ลักษณะความหมายเดียวกันก็คือเอาตัวหลังลบตัวหน้า แล้วได้เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่ง ถ้าลบแล้วเท่ากัน ก็จะเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ตัวอย่างลำดับเลขคณิต เช็คค่ะ ข้อหนึ่งเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่า เอาสิบลบห้าได้ห้า สิบห้าลบสิบได้ห้า ได้เท่ากันนะคะ เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ แล้วก็ผลลบก็คือผลต่าง ผลต่างร่วมก็คือสิบลบห้าได้ห้า ก็คือผลต่างร่วมเป็นห้า ข้อที่สองหลายคนบอกว่าไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นลำดับเลขคณิต เพราะว่ามันเท่ากันทุกตัวเลย แต่เราดูอย่างนั้นไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเช็คตามนิยามนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งลบหนึ่ง พจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่งได้ศูนย์ พจน์ที่สามลบพจน์ที่สองก็ได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ ทุกอันทุกคู่จับกันลบกันได้ศูนย์หมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นค่าคงตัวที่เท่ากันก็คือศูนย์ ข้อสองนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผลต่างร่วมก็คือผลลบก็คือเป็นศูนย์ ข้อที่สามก็เป็นลำดับเลขคณิตเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสามลบห้าได้ลบสอง หนึ่งลบสามได้ลบสอง ก็คือเป็นลำดับเลขคณิต แล้วก็ผลต่างร่วมเป็นลบสอง พอรู้แล้วว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ เราก็ไปดูว่าลำดับเลขคณิตมีพจน์ทั่วไปคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ตัวนี้เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตทุกๆลำดับเลย เอาไปใช้แล้วก็แทนค่า เอ หนึ่ง แทนค่า d เราก็จะได้พจน์ทั่วไปของข้อนั้นๆนะคะ เพราะว่า เอ หนึ่ง กับ d ของแต่ละข้อจะแตกต่างกันไป เอ หนึ่ง คือพจน์แรก d คือผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิต เมื่อได้ เอ หนึ่ง ได้ d แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น ลำดับพจน์ทั่วไปของลำดับในข้อนั้นๆที่แตกต่างกัน ตัวอย่างที่ห้า เขาให้เขียนสี่พจน์ถัดไป ก่อนที่เราจะเขียนสี่พจน์ถัดไปได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า d เป็นเท่าไหร่ เขาให้ลบหนึ่งให้หกให้สิบสามมานะคะ เราก็ต้องหาผลต่างร่วมหรือ d เพราะเราจะได้รู้ว่าตัวถัดไปเป็นอะไร ก็คือบวกด้วย d เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ d ตัวแรกก็คือใช้หกลบลบหนึ่งก็คือได้เจ็ด แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราตอนนี้ เอ สาม เท่ากับสิบสาม ตัวถัดไปก็คือยี่สิบค่ะ สิบสามบวกเจ็ด ก็คือเอาตัวตัวตัวสุดท้ายเนี่ยมาบวกกับ d ก็จะได้ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าก็จะได้เป็นตัวที่สี่บวก d ก็ได้ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบสี่ แล้วก็สี่สิบเอ็ดตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นสี่พจน์ถัดไปของเราก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ และสี่สิบเอ็ด ข้อนี้ไม่ได้ให้หน้าตาลำดับมา ไม่ทราบว่า d เป็นเท่าไหร่ แต่รู้ว่า เอ หนึ่ง คือยี่สิบสอง และ เอ สอง คือสามสิบห้า แล้วก็ถามว่าจงหาพจน์ที่หนึ่งร้อย ก่อนที่เราจะหาพจน์ที่หนึ่งร้อยได้ เราก็ต้องหาพจน์ทั่วไปของข้อนี้ให้ได้ก่อน จะหาพจน์ทั่วไปของข้อนี้ให้ได้ก่อนก็ต้องรู้ เอ หนึ่ง แล้วก็รู้ d ไปแทนค่านะคะ ข้อนี้เรายังไม่รู้ว่าคือตัว d เอ หนึ่ง เท่ากับยี่สิบสอง เอ สอง เท่ากับสามสิบห้า หา d ได้โดยการเอาสามสิบห้าลบยี่สิบสองได้สิบสาม เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ของเราก็คือได้ d เป็นสิบสาม พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เอา เอ หนึ่ง แทน เอา d แทน หาพจน์ที่หนึ่งร้อย n ก็เป็นหนึ่งร้อยแทนค่าเข้าไปเลยนะคะ เอ หนึ่งร้อย เท่ากับยี่สิบสองบวกหนึ่งร้อยลบหนึ่งคูณสิบสาม เป็นตัวเลขหมดแล้วค่ะ คำนวณออกมาก็ได้เป็นหนึ่งพันสามร้อยเก้า ข้อนี้พจน์ที่หนึ่งร้อยหรือ เอ หนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งพันสามร้อยเก้า ตัวอย่างที่เจ็ด จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต หก สอง ลบสอง ลบหก ข้อนี้รู้ เอ หนึ่ง นะคะ รู้ d ด้วย เพราะเราหาได้โดยการลบ หาพจน์ทั่วไปง่ายมากเลยค่ะ เอ หนึ่ง ของเราก็คือหก แล้วก็ d ของเราก็คือสองลบหกได้ลบสี่ จากสูตรพจน์ทั่วไป เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d แทนค่าที่เรารู้เข้าไปนะคะ เอ หนึ่ง คือหก d คือลบสี่ ก็จะได้หน้าตานี้นะคะ จัดรูปให้สวยงาม ก็เอาลบสี่คูณเข้าไปในวงเล็บ แล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นสิบลบสี่ n หรือว่าเราจะเขียนเป็นลบสี่ n บวกสิบก็ได้นะคะ เป็นพจน์ทั่วไปของข้อนี้ค่ะ ข้อที่แปด ถ้าลำดับเลขคณิตมีพจน์ที่ห้าคือสาม มีพจน์ที่สิบคือสิบสาม จงหาพจน์ที่หนึ่งร้อย อันนี้ก็ให้พจน์ที่ห้ากับให้พจน์ที่สิบมา เราก็ไม่รู้ เอ หนึ่ง ด้วย เราไม่รู้ d ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องหา เอ หนึ่ง กับ d และหาพจน์ทั่วไป แล้วค่อยหาพจน์ที่หนึ่งร้อยให้เขานะคะ จาก an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตทุกตัวเลยนะคะ เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแทนค่าพจน์ที่ห้าและพจน์ที่สิบลงไป พจน์ที่ห้าตรงนี้ก็เป็น เอ ห้า นะคะ เอ ห้า มีเท่ากับสาม มีค่าเท่ากับสาม เอ หนึ่ง ไม่รู้ n เป็นห้าลบหนึ่งคูณ d ไม่รู้ได้สมการที่หนึ่งค่ะ เลียนแบบบรรทัดนี้ก็คือทำพจน์ เอ สิบ บ้าง ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น สิบสาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สิบลบหนึ่งคูณ d เป็นสมการที่สอง มีสองสมการสองตัวแปรก็คือ เอ หนึ่ง กับ d แก้สมการหา เอ หนึ่ง กับ d ได้เป็น d เท่ากับสอง เอ หนึ่ง เท่ากับลบห้า พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็หาพจน์ทั่วไป ก็คือ a อ๋ออยากได้พจน์หนึ่งร้อยก็แทนหนึ่งร้อยลงไป a หนึ่งร้อยเท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือลบห้าใส่ลบห้าบวก n คือหนึ่งร้อยลบหนึ่งคูณ d คือสอง คำตอบก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พจน์ที่หนึ่งร้อยของลำดับนี้ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตรงนี้ละเอาไว้ตอนที่เราหา d กับ เอ หนึ่ง นะคะ d d ได้สอง เอ หนึ่ง ได้ลบห้านะคะ ครูอยากให้นักเรียนแสดงที่ทำมาว่าตรงสมการที่หนึ่งสมการที่สองเนี่ยทำยังไงถึงได้ d กับ เอ หนึ่ง ออกมา ก็เลยให้เป็นการบ้านนะคะ จากสมการหนึ่งและสมการสอง ให้นักเรียนแสดงวิธีการหา d และ เอ หนึ่ง โดยถ่ายคลิปวิธีทำเขียนมือ ส่งในไลน์กลุ่มในคาบถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานเดี่ยวนะคะ ให้นักเรียนทำส่งมา อธิบายวิธีว่าจากสองสมการนี้ทำยังไงถึงได้ d เท่ากับสอง เอ หนึ่ง เท่ากับลบห้าค่ะ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันในคาบถัดไปค่ะ